สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube ครับ ไม่เจอกันนานครับพอดีน้ำท่วมครับไม่ค่อยมีงานครับผมอยู่กับทีมงานภูมิมณีแมคโครเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาลงงานกันที่บ้านโป่งครับ ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เนื้อที่ประมาณ 75 ไร่ครับ วันนี้ครับไก่ก็ ยินดีต้อนรับครับผม หลังจากไม่สบายมานานนะ นี่ครับตอนนี้กำลังทำทางครับ นี่ครับอยู่ติดกับโรงสีมังกรทองครับผม ใครที่ผ่านไปผ่านมาน่าจะรู้จัก ก็มีโกเบลโก้ครับ SK 200ครับ ขุดติดกันเลยครับ ประชันกันซะหน่อยฮะ วันนี้ พักพวกเราไม่ค่อยมีครับ มีเจ้าแคทคันเดียวครับผม นี่ครับพื้นที่ ขุดลอกทำ น้ำประปาไว้ใช้ในหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียนครับผม นี่ครับ ฟันอาจจะ เหลือนิดหน่อยครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับ สูเดก้าครับฝั่งโน้น360แล้ว แหม่สบายสบาย เราก็กำลังทำทางอยู่ครับ ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะ บรรยากาศก็ครึมๆครับไม่รู้ว่าจะตกมาหรือเปล่า ที่วิ่งของเราก็ สบายหน่อยครับ จะไม่หน่อยครับอาจจะเยอะ อยู่พอสมควรครับติดกับคอนกรีตครับ วิ่งแล้วก็ขึ้นคอนกรีตแล้วก็ไปเทนู่นครับฝั่งนู้นนะ นู่นครับโกเบตัวนั้นฮะ ที่อยู่ไกลๆฮะ ผมเจ้าแคทกันไปเพลินๆก่อนนะ อาจจะมอมแมมหน่อยฮะเพราะว่า แหมเดินออกมาจากที่น้ำท่วมฮะ ก็อยู่ติดกับถนนเส้น24ครับผม แวะมาเยี่ยมเยียนกันได้ครับ เพิ่งย้ายมาเมื่อวานครับ เจ้าแคทของเรา เดี๋ยวทำทางเสร็จจะพากันไปดูใกล้ๆกันเลยฮะ น้ำก็ นี่ฮะ เจาะดูเมื่อวานนะ รู้สึกว่าจะ เยอะพอสมควรนะ อาจจะมีติดลมกันบ้างแน่นอนนะ สำหรับรถคันที่ ไม่แรงฮะ อาจจะไม่เกี่ยวกับไม่แรงครับ อยู่ที่คนขับมากกว่า จะทางสายตาดู ทางวิ่งหรือเปล่ากันเนี่ยนะ ไปดูครับเจ้า อีซูครับ TXZ ครับ FXZ ฮะขอโทษทีฮะ360ครับสบายสบายฮะ นี่ครับรู้สึกว่าจะ ดินจะเปียกๆหน่อยฮะ แต่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเจอหินหรือเปล่าครับ เพราะว่าอีกฝั่งทิศใต้ของถนนนี่ ประมาณ3 เมตรกว่าๆนี่เจอหินแล้วครับ เจาะกันฟันหักเลยทีเดียวฮะ ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีฮะ ตามสัญญางานก็ขุดลึก3 เมตรครับ คิวละ อันนี้ขอละไว้ในทางที่เข้าใจ ก็ ดูผลนะ ก็ถือว่า ช่วยกันไปฮะ ถ้าว่าถามว่าเหลือหรือเปล่าก็คงจะ ก็เหลือฮะแต่เยอะไหม ไม่เยอะแน่นอนนะ ถามว่ารถจะช้ำมากหรือเปล่าก็ไม่น่าจะช้ำมากนะเพราะว่า มันลากไม่ไกลนะ ก็ ต่างมุมต่างความคิดฮะ บางคนก็ คิดว่าจอดดีกว่าฮะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ ดีกว่าจอดสวยๆไว้ที่บ้านฮะ ก็ว่ากันไปฮะ ไม่ว่ากันฮะ ครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับเป็นไงขอโทษทีฮะพอดีต้องไปคุยงานกันนิดหน่อยฮะ เจอกันแน่นอนครับบ่อนี้มีมันแน่นอนนะผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ